สวัสดีค่ะพี่น้องผู้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ซ้ำๆโหลดคลิปนะพี่น้อง มาให้เบิง มาอัปเดต วิ่งมัน หัวกบ อยู่ใน ให้ จะมาแนวใดบุ เขียนจะน่าก็จะออกจากคู่ หัวกบพี่น้อง เดี๋ยว ใช้เบิ่งในอันอันนั้น โอ้ยทั้งฝนก็สิตก โอ้ my god ฟ้าห้องมือมาแล้ว แม่งละง่ำค่ะ อัปเดตวิ่งมันเฮ็ดเอง ดำแล้ว สีเบิ่งพี่น้อง นี่คือผลงานวันนี้ เห็นว่าพี่น้อง เห็นไหม หกกบมีแต่ตัวใหญ่ เพีย เขียนจะหน้าก็เลยสิเต้นออกของข่อย โอ้ย เดี๋ยวลงไปสอนอีกบาทหนึ่ง อุ้ย อุ้ย ก็เลยสิปีนเผาลง เห็นบ่ ได้สามตัวเลยเนี่ย ย่า เห็นบ่ปุ่นน่ะมีตัวใหญ่ กบหมกบหมกบหมกบโอ้ย แล้วพวกเขาคู่ อุ้ย อุ้ย ยองโดนไหล มันเริ่มจะเมาน้ำแล้ว อันนี้หัวเขียดจะหน้าหน่อยโอ้มันจะหน้าหน่อยเขียดอีโมน้อย มันหน่อยโพด ขี้ข้าน ใส่ขี้ สอนทางพุ่น มันมาทางพี่ ได้เขียดจะนะ บ่หน่อยเด้อนี่ ตัวไง มันก็สิ เป็นแมงละงำ แมงละงำ อันนี้ฮวก ฮวกกบกับเขียด อีโม่ตัวใหญ่อยู่ อ้าว มีเป็นรุ่นเป็นรุ่น หลายรุ่นมาก อันนี้ก็เขียด จะน่าหน่อยกัดหางแล้ว เป็นตัวเขียดน้อยแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง โอ้ย มันตัวน้อยแฮง เดี๋ยวไปพาไปสอนบางทางพุ่น นี่เด้ สอนหมองทางเขา กวนน้ำเก่า มันเมาน้ำ สอนยังไง ได้อีกคือเก่า อุ๊ย เอาไปใช้เอาไปใช้ปุ๊ ตัวไง นี่นี่ได้อีกแล้ว อย่างเงี้ยมันของยามขึ้น แม่ได้หาหน้าที่แล้วก็อันนี้รูปได้นี่ มันกองแขนอุ้ยตายแม่ตายแล้วบ่ เอานี่ดิตีตัวหนึ่งอยู่ อุ้ย ว้าว เห็นว่ามันเป็นรุ่น มันมีแบบตัวน้อยๆก็มีอันนี้คือหัวกบตัวน้อยๆนะคะพี่น้อง อันนี้เอาไม่ได้ ขี้คร้านใส่ขี้ ตัวน้อยแห้งปวดฮะ อิหยัง เดี๋ยวแม่ไปสอนอีก เอาไหมพี่น้อง อีกบาทนึงก่อน กดน้ำให้มันนั่น อันนี้ พูน ยามเวลาร้อนๆมันหลบเข้าไปอยู่ใน ต้นกล้าอยู่ในป่ากล้า อืม เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ถือทางหาก่อน
อือหือ อืมเนาะทั้งแม่งละงำทั้งหวก
วัดป่าเดี๋ยวคือใครลอง
ปลาอีหยังมันบ่มีปลาเดะในนั้นมันมีแต่ฮวก
เดี๋ยวมันคือใครองลอง
ขี้มัน
คือใครหลาย
ไข่อิหยังนี่มันบ่แม่นไข่มัน มันมีแต่ อิหยังเกาะ
อุ้ย
ขี้ไคน้ำ มันหากินขี้ไคน้ำซั่นตั่ว
มันตายแล้วบ่แม่
อื้อหือ
มันตายไปเถอะ
เอาเลยมันก็สิ
มันอยู่น้อย
มันตัวก็ตายแล้วมันตัวก็ทันตายนั่นได้อีกแล้ว อืม แมงละงำแมงละงำ แมงละงำหลาย หมู่อันที่ว่ามันอันอันนั้นก็หลาย เอามาพี่ มาพี่นะ ฝนตกไปทางถนนพู้นล่ะ แมงละงำตัวใหญ่หมู่หนึ่งก็ ถอดปีกแล้ว เป็นปีกเป็นหางแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย เอาใส่อั่น หม้อกล้องคือจั่งอั่นเหานี่ล่ะ เหมือนเหามากเลยอะ ใช่ล่ะหมดแล้ว
เอาไหม
เออแถวนี้ก่อน เดี๋ยวพอแปดนาทีไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ กินตะกร้าข้าง
ยังบอดวะ
ไปเลยสิลม ได้อีกแล้ว คุณน่ะ เดี๋ยวไปพุ่นละเดี๋ยวแม่เอาไปพุ่นเดี๋ยวใส่มันมันไป พุ่นน่ะ
เอา
อืม มันเมาหน่ะ กวนน้ำหลายๆดิ เอา มามึงมานี่ มามึงมามา
หมดแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยังวะ ยังบนคอคาวะ
ห่วย
เนี่ย
หืม
ตัวยังวะเหมือนคอขา
อยู่ไส
เดินเข้าไปข้างล่างหนูเหรอ
แมงมุมติ มันสิตอดเด้
โอ้โหมันคล้ายๆกบมันโตลื่นมันแล่นลงไป
โอ้ยเขียดจะหน้าหน่อย เรามีได้สี่หาตัว
มันแล่นลุกขึ้นมา
เบิดแล้ว วันนี้เด้ แมงละงำ แมงละงำรอบนี้ตัวใหญ่แฮง ตะกะมันกินอันนี้ตะกะ เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ